ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของ อาจารย์สุทินแก้วมากครับ เป็นธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจอิสระครับคุณผู้ชมเรียกว่าธุรกิจโรงน้ำแต่โรงน้ำแห่งนี้เป็นโรงน้ำที่ไม่ธรรมดาเดี๋ยวผมจะมาเล่า ให้ฟังว่าความไม่ธรรมดาตรงนี้เป็นยังไงอาจารย์ครับตรงนี้นี่ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับโรงน้ำตรงนี้อาจารย์
ว่า2 งานนะ เนื้อที่โรงน้ำ2 งาน
สองงานสิ่งที่เคยคุยกับอาจารย์มาตั้งแต่ ตอนช่วงเช้า คำว่าไม่ธรรมดาณที่นี้ที่ขบวนการผลิตต่างๆอาจารย์บอกว่า นำน้ำที่ไหลเข้ามาที่ตรงนี้นี่อาจารย์มาจากบนเทือกเขา เป็นยังไงฮะอาจารย์
น้ำมันมาจาก ช่องเขาเราลองไว้
ครับ
แล้วมาเนี่ย1 กิโลเมตร
ครับ
ไม่มีบ้านคน
ไม่มีบ้านคน
เหมือนไม่เหมือนกับที่อื่นเขาทำขุดไปตรงบ้านแล้วก็มีส้วมมีอะไร
ครับ
ของเราไม่มีส้วม
ครับ
ของเราถึงกล้ายืนยันว่าเราสะอาดสุดๆฮะ
ครับแล้วระบบ ชั้นกรองฮะอาจารย์เป็นยังไง
ชั้นกรองมีหลายระบบเลย
ชั้นกรองที่อาจารย์บอกว่ามีระบบกรองหยาบตั้งแต่
ฮะ ฮะ
ต้นน้ำ
ใช่
มาจนถึง
อืม
แท้งน้ำเก็บ
ใช่
ที่เก็บกักเก็บน้ำตรงนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นกรองครับอาจารย์
ฮะฮะ ตรงนี้4 ชั้นกรอง
4ชั้นกรอง
มาถึงชั้นที่4คือ5 ไมครอน
ครับ
5 ไมครอนนี่กินได้แล้วนะ
ครับ
5 ไมครอนเนี่ย
ก็คือมาอยู่ในส่วนของชั้นกรองที่4นี่ก็คือสะอาดแล้ว
อ่า
นะครับใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ใช่
ตรงด้านในนี่ที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังบอกว่าเพิ่งลงเครื่องจักร ที่ทันสมัยที่สุดเลยเห็นบอกว่าไม่ใช้คนเลย
ใช่
ตัวนี้ใช้เครื่องจักรล้วนๆเนี่ยเดี๋ยวผมขอจะต้องให้อาจารย์นำพาผมและทีมงานเข้าไปดูนิดนึง นะครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช้คนฮะแต่ใช้น้อย
แต่ใช้น้อยก็ยังใช้
ใช้น้อยใช้คนอยู่
กำลังคนในการลำเลียงขึ้นรถ
อ่าอ่า
ต่างๆครับตรงนี้ก็ผมก็ทราบว่าธุรกิจตรงนี้ก็
อ่าใช้น้อย
ดำเนินธุรกิจมาก็ค่อนข้างที่จะดี
เพราะว่า
มากๆเพราะว่าตอนนี้ก็
เราผลิตได้วัน 24,000 ขวด
วันละ 24,000 ขวดก็ถือว่าเยอะมากครับคุณผู้ชมนะการที่จะผลิตน้ำได้สำหรับโรงงานน้ำแห่งนี้ผมว่าไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับนะฮะผลิตน้ำได้ถึงวันละ 24,000 ขวด แล้วก็ พี่โจ้แพนให้ผมสองจุดนะ จุดนี้ อาจารย์บอกว่าตั้งแต่บนเขาทางน้ำไหลมาเนี่ยมีทั้งหมด4ชั้นกรอง นะครับชั้นกรองที่4นี่เป็น5ไมครอนแต่ว่าในส่วนของข้างในเนี่ยอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับอาจารย์มันมีเข้ามาสู่ด้านในเนี่ยมันเข้ามาอีกกี่ชั้นกรองฮะถึงเข้ามาอยู่ในระบบ
ก็เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เพราะว่าเราบอกผู้ประกอบการเขาว่าเอาต้องเอาให้ดีกว่าเขา
ครับ
เราถึงจะไม่งั้นไม่ดัง
ครับ
ถ้าเราทำเหมือนเขาไม่ได้
ในส่วนของตรงนี้ก็คือ มีตั้งอีกหลายชั้นกรอง
อ่าฮะ
อาจารย์แล้วกว่าจะมาพักในชั้นกรองตรงนี้แล้วเนี่ยน้ำที่มาพักเนี่ยมาพักอยู่ตรงไหนฮะอาจารย์
เนี่ยใต้เนี้ยใต้เนี้ย
มีอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินขุดบ่อไว้
ปริมาณเยอะกี่หมื่นลิตรครับอาจารย์ครับ
เออ 150 ตัน
150 ตันที่อยู่ใต้นี้
อ่า
แสดงว่าน้ำที่ไหลมาจากบนเขา
อ่าเก็บตรงนี้
มาผ่านชั้นกรองมาเก็บไว้อยู่ในใต้ดินตรงนี้
อ่า อ่า
นะฮะอีก150 ตัน
อ่า
จากใน150 ตันผ่านเข้ามาระบบชั้นกรองตรงนี้
อ่า ใช่
นะฮะทีนี้ในส่วนของ กรองเข้ามาที่ผมบอกว่ามี ชั้นกรองที่เป็นเครื่องกรอง5ไมครอนนี่เป็นลักษณะแบบไหนฮะอาจารย์
มีนี่มี
ตัวไหนฮะ
ผ้าอย่างเงี้ย
เป็นตัวนี้
นี่แหละ
นะครับค่อนข้างที่จะ
ผ้าเนี่ย ละเอียดมาก
ละเอียดมากนะครับ ผ่านมาที่ตัวชั้นกรอง5ไมครอนตรงนี้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ไปไหนฮะไปหาเครื่องควบคุม
ลงนี่ลงเก็บ
ไปไหนฮะ
ลงเก็บลงเก็บถัง
ไปที่โรงเก็บ
150 ตัน
อ๋อไปที่โรงเก็บ
อ่า
นะครับแล้วจากโรงเก็บ
สูบขึ้นมา
มาหาที่ระบบ
เข้าระบบ
การฆ่าเชื้อมาผ่านการระบบฆ่าเชื้อต่างๆ
อ่า อ่าอ่า อ่า
แล้วก็มาผ่านระบบReverse Osmosis ก็เหมือนกับโรงน้ำทั่วๆไปแต่ทีนี้สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นระบบล้าง
อ่า
RO
ใช่
ก็คือที่ผมบอกว่าทันสมัยที่สุดนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการมาผ่านการฆ่าเชื้อด้วยระบบโอโซนอีกหนึ่งรอบ
อ่าอ่า
นะครับแล้วก็ค่อยมาบรรจุในถังพัก
ใช่
นะครับ
ถังนี่มี20 ลูกอยู่ข้างบน12 ลูก
ตัวนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ตอนแรกว่าเป็น
ใช่
ระบบที่กรองจากทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมาอยู่ที่ถังพัก
อ่าอยู่นี่อยู่นี่
นะครับมีทั้งหมดกี่ใบนะอาจารย์
20
20 ใบ เป็นถังพักน้ำขนาดกี่ลิตรครับอาจารย์
4,000 ลิตร
4,000 ลิตร
อ่า
นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ประมาณสัก 80,000 ลิตร ได้ไหมครับอาจารย์20 ใบ
อ่าได้
ใช่ไหมฮะอยู่ประมาณ 80,000 ลิตร
ได้
ใน 80,000 ลิตรเนี่ยนะฮะ ก็มาเข้าสู่ในระบบกระบวนการของการผลิตแล้ว
อ่าอ่า
นะครับอาจารย์เดี๋ยวเราไปดู ครับขั้นตอนของการผลิตไปดูเครื่องจักรกันครับคุณผู้ชม ครับอาจารย์ครับหลังจากที่ น้ำ มาสู่กระบวนการถังพักแล้วเพื่อที่จะเข้ามากระบวนการผลิตเนี่ย ตรงนี้นี่มันไปสู่ วิธีการดำเนินการยังไงครับอาจารย์
คือทีแรกเราทำแบบมือเนี่ยแบบเนี้ย
ครับเป็นรางปกติ
มันไม่ทันสมัยวันได้แค่400แพ็คเอง
ครับในส่วนของบรรจุภัณฑ์ที่เราใส่เข้าไปตรงนี้ เราจะใส่เข้ามาตลอดเครื่องจะดึงเข้ามาในห้องนี้แล้วห้องนี้ทำหน้าที่อะไรครับอาจารย์
อ่า ล้าง
เป็นการล้าง
อันนี้ล้าง
เป็นการล้างขวดล้างไปแล้วก็แพ็คไปทีนี้ในส่วนของกระบวนการล้างเสร็จมันจะวิ่งไปไหนครับอาจารย์
มานี้ มาแพ็ค
ไปที่ตัวไหนฮะ
ตรงกลางเนี่ย
ไปที่ตัวกลาง
แพ็คแล้วอนุก็ บรรจุฝา
ตัวนี้ล้างบรรจุน้ำ
บรรจุน้ำและนี่
ใส่น้ำ
ตัวนี้
ครับตัวริมตัวนี้ก็คือมาปิดฝาและแพ็คนะครับแล้วหลังจากนั้นเครื่องจะไหลไปไหนฮะอาจารย์
ไหลออก
ไปออกไปรางน้ำ วิ่งไปหาที่ห้องควบคุมต่างๆตั้งแต่น้ำ นะฮะขวดเปล่าบรรจุภัณฑ์ที่ออกมาจากตรงนั้นนะครับแล้วมาหาที่เครื่องล้างไปหาที่เครื่องบรรจุน้ำแล้วไปหาเครื่องแพ็คฝาแล้วพร้อม ไปที่รางพร้อมกับการเก็บผลผลิตเนี่ยเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะก็คือทั้งหมดทั้งมวลในการถ่ายทำวันนี้นะฮะ โรงน้ำดื่มของไร่กิ่งทองนะฮะสู่ความเป็น มืออาชีพแล้วก็มาตรฐานคุณภาพการผลิตนะครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับเครื่องมือที่ทันสมัย นะครับสามารถผลิตได้ที่ วันหนึ่ง 24,000 ขวดครับคุณผู้ชมอย่างขวดแบบนี้นี่ ส่งที่ราคาเท่าไหร่อาจารย์
อันนี้ส่งที่ไร่ก็32 บาท12 ขวด
อ๋อตก1แพ็คก็คือขนาดปริมาตรที่
600
600 ซีซี
ครับ
นะรสชาติน้ำดื่มที่นี่รู้สึกว่ามีความ อร่อยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญผมรู้สึกว่าเป็นรสชาติที่เขาเรียกว่าธรรมชาติมากๆนะอาจารย์นอกจากจะเป็น RO แล้วนี่รสชาติยังคล้ายๆกับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับน้ำแร่
แต่ไม่ใช่น้ำแร่
ครับคุณผู้ชมครับ ไร่กิ่งทอง นะครับน้ำดื่มตาไร่กิ่งทองตรงนี้ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถโทรมาที่ 0898461273 0818393809 ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมและอาจารย์สุทินแก้วมากนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ